Ờ mà Một tung năng tép vô chắc cái nhà cái nhàng Tôi nhanh sao và <laughs> <laughs> hey, đi đâu Em hey ơi hey đi bà đi Tụi bà

สวัสดีสัศดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวัชกุสุคนเอาฝพอกันอีกแล้วเอบสองพี่น้องนี่เนี่ยคือเก่ามกพอกันกะะจัดยังแบบพากันเริ่มจัดเั็นต่อลูกปลูกโง่กันอย่สองสาวหน่อยเพิ่นเมื่อยบอ เอายังดีเดินเล่นลูกเขียนใบดิเบียนใบดิลูกจะขอมันเกิดเพราะยังอยู่โรงเรียนอยู่พอจิลับขามาเด้แล้วบอกพอดไม่ได้อยู่เนาะแมนตามน้อยเฮา เอเบลหาปีป่เฮ้ยหาปีนี่บ่หปีนี่อมยูเลยสิบสิหาเนปีกหกเดือนี่นี่หเดือนนี่น,งอ,น,นองปีกัหาเดือนเต็มเมื่ออื่นกำลังจัดกางานกันอยู่นะ,นะนยูดยเดือนเจ็บก็ จัดอยู่เพื่อนแล้ววทเหรจแชเรืน้แชนมีพูดคุยกันฉันพูดคุยกันวะเอ้นุ่นไอ้ปายไอ้ปลายไปอยู่แล้วไอ้ปลายจะต้งเทพบอกว่าโชว์กด้กมาแม่มาเนสิบอได้ิดบุญใหญ่บิดบ่นวเขาั่นนะประมาณนี่ะไม่เง้เป็นนักเลิเนี่ยจะพาเนี่จะพา เพื่อจะผ่าเพื่อจะได้ด้านบอกคอมาเจ็บมาเจ็บหัวแล้วัไข่ขึ้นหัวเป็นเฟินเห็ดป่าคนไหนนะชี่ีอันางานักักงานักผักเนี่ยติดนะไข่ได้ค่ะเนาะ

อันลูโป่งอยู่เนาะไปหันุโป่งเป่าลนุโป่งอยู่ฮะบอนนบอบอบนั่นบตเอาให้ดีดหเยนี่สองแสนบาทเลยนะกโป่งอยู่นะแม่สองแสนสามแสนพ่มาสุดนี่

ไหได้จ yup. ิเบื่อแน่น right. uh ุ huh. like mm ่มเหนข่อยเชารำฮะยนเดี oh yeah. ๋ยวนี้จะทข้าหองได้ป like mm ่ะห้ากุ้งันมาดีจับพงมาแด่ง่วก่ไดาะมา้าเ็นตพรานาอยากเต้ยได้ยเอาปเนได้ไปน่โชคดีิไป้โชคดีะไม่ใช่

ดิดิดน้ำการนี่น้ำการ ดินดินน้ำกันแต่เหาะเหาะกัน <respond> แปรม <trees> ันยุ่งกันแต่เวลาเห็นกันนีใจขนาดบ้าขอสิบานพุ่นนะ เปิดได้ดิ่สองสาไปดีน้ำกัน,นย่าย่าเห็นน้องหนุ่มย่าเห็น้องดี่น้ำกัน นะเปนตูู้้คาตบ่มั่นี่นี่นีตูู้กหุตู้เฮ้ยไหลูก่้ต้ตของู่มันเกิดปีนี้ไม่ได้มาแล้วดิเนาะ

ไอ้ตัวนี้บ่อตัวนี้บ่อรูปบ่อนี่บ่อเจ้าพากันหา้ชเช้าลดโอ้ยจุดเจาะเลยหนุกมากเลยเห็นในห้พผ้ากันหา้เนอะหนุกนะ น <laughs> ั่นสาวเห็นด <Alf ie> ูประตูไม่ไไปใส่รอยอยู่ในใจฮันละเ้าวเน่นเนะดู เอ้ไปแล้วเอไปแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ยมาถึจ้า,แ,จาแล้วแหนแหนเอ,ออกมาเห็นอย่างนนเนาะออกมากันฉันแล้วหูน้ำตาตื่นชํำไรพอคนหนึน่งหายมันต้องมีคนสองคนสามน้ำนวนเห็นดูพอตูพากันหายเาว้า ชาละพ่าให้ยากบันก็ถือ่ค่อยๆได้เนาะอันมันเกิดไายก็ต้องมาพ้นมันบ่หนึ่งแาวบ่มีแสาหน่อยยินดีเอ้ยเพียงเพีเรพยีเอ้ย ว wow. <c ười> ้าวขึ้นเวทีดุกว่านะหางเครื่องหางเครื่องเนี่ยสีหน้าเพิ่นแล้วเนี่ยนีเบิ่นรถ ไปบ่ไปฮะบ่ไปเออไอเนี้ตัวผู้ดิ่งของเครื่องอยู่ผู้เอเนี่ยนะอีกับข้าวอร่อยไหมเอาเธอทำเองนะเนี่ยหูยอร่อย <laughs> <laughs> ดีมานางดินของขายเครื่องอยูพีเฟินอู้อร่อยมากเยี่ยมปัดปัดมืออะไรซิ่มดิเพิ่นเพิ่นได้สะอ่าซิ่มซิ่มนี่โอ้ยอ่ะนั่ <laughs> น,นไม่ <laughs> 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 เราคนสิมันไม่หม้อนะคนนี้ชิมดูชิมดูชิมบ้าง ของไอเปียวไอเปียวเด้อแหมแล้วมากินได้กินมาได้อังไงแยบไหลนั่นเยี่ยมเยี่ยมนี่เนี่ยซิมบงนี่เนี่ยซิมบงทำไมทธอเแบบนี้อ่ะเธอทำเองนั่นเนี่ยนี่ขนมเค้กเนี่ย

นนธอวางยาเหรอทำไมเธอให้ฉันกินทำไไม่กินอ่ะนี่นี่นี่ได้ แมน่เซราป้าลุงไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปน่ะนี่น่เอ้ยสวัสดีป้าลุงยี้ลูกสวัสดีสวัสดีบายบายสววสาฮ่าฮ่่าฮาฮ